สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ครับท่านนายอำเภอรัตนบุรีนะครับได้มาเยี่ยมชมสวนนะครับของป้าลาสุจริตครับกับโครงการ นี่นะครับกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะครับโคกหนองนาโมเดลนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ท่านนายอำเภอก็ได้มาเยี่ยมชมนะครับ โครงการโคกหนองนาของป้าลา
โอ้ยหัวมาซื้อได้ถือแล้ว เฮาซื้อต้นละบาท
ทีนี้ก็มีพี่น้องนะครับในหมู่บ้านก็มานะครับอบรมกันเสร็จก็มาเยี่ยมชมนะครับ แปลงโคกหนองนาของป้าลา ซึ่งแกก็เป็นเกษตรกรต้นแบบอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ประสบความสำเร็จในการทำโคกหนองนา นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นครั้งแรกของท่านนายอำเภอรัตนบุรีนะครับ ท่านนายอำเภอการ ก็ได้มาเยี่ยมชมนะครับ โคกหนองนาของเราวันนี้ นี่ครับบรรยากาศดีครับวันนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับ นี่มีเรือด้วยครับพี่น้อง นี่ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่โครงการโคกหนองนานะครับ แต่ก็ปลูกทุกอย่างที่กินได้ที่ขายได้นะครับตัวนี้ ปลูกทั้งปีนะครับปลูกเวียนกันไปทั้งปีนะครับได้กินได้ขายตลอดทั้งปี
บ้านกล้วยนะครับ
โรงเรือนนี้ก็จะเป็น ผักไฮโดรโปนิก ผักไร้ดินนะครับตัวนี้ ก็เป็นโครงการ ที่ป้าลาได้ทำมาอีกโครงการหนึ่งนะครับ เสริมขึ้นมา
นี่ค่ะของพ่อมาฝากตอนแรกต้น
นี่ครับ กะหล่ำปีเอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้ที่มันจะออกหน่วยมาเหมือน
เขาเอิ้นต้นนี้หยังดอกเขาปลูก
ไอ้กะหล่ำปีมันเป็นลูกๆนะป่ะ
บล็อกเคอรี่บอก
ไม่
ใช่ไหม
ไม่
เขาเรียกอะไร
ผักอะไรมันก็แปลก
เขาเรียกอีหยังวะดินอีหยังวะอัน บอนุเปิดในเฟซอันนี้ก่อนหมูมันลงอยู่
ๆไม่ใช่ที่มันออกหน่วยมาเป็นแบบกะหล่ำปีแล้วเปล่า
ไม่มีใครรู้เลย
<laughs> แล้วเจ้าของปลูกรู้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ขนาดคนปลูกยังไม่รู้เลยว่าชื่อ
หนูจะ
นี่ครับผัก
อะไร
ไร้น้ำ
บอ เอ๊ะมันซื้อเขาขายอยู่เด้เขาขายอยู่
ครับนี่ก็เป็น สภาพพื้นที่นะครับ โคกหนองนาของป้าลานะครับ ก็มีสระใหญ่ครับนี่มีเรือมีปลา มีสะพานข้ามคลองด้วย อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมูครับ หมูเขาเรียกหมูอะไรตาเนี่ย
หมูป่า
หมูป่านะ หมูป่าทำไมมาอยู่ในคอกนะครับ หมูกระโดนนะ
กระโดนมา
นี่มีหมูครับนี่นะครับครบวงจรอยู่นี่เลยนะครับเนี่ยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาปลูกพืช มาทักทาย ครับนี่ท่านนายอำเภอมาเยี่ยมวันนี้ มาถ่ายรูปกับนายอำเภอแล้ว <laughs> หมู นี่นะครับดูกอขานะครับนี่กอเบิ่มเลยนะครับ จากที่เป็นดินเหนียวนะครับ ที่ขุดสระตรงนี้ขึ้นมานะครับ มีแต่ดินเหนียวนะครับ ป้าลาแกก็ปรับปรุงดินนะครับ ใส่ปุ๋ยมานะครับปลูกอะไรก็ขึ้นงามนะตอนนี้ ดูแต่กอขาเขานี่โอ้ ต้นมะม่วงต้นขาต้นกล้วยนะครับ สวยงาม นี่ใบคานี่สูง2 เมตรกว่าเลยนะครับนี่ ต้นกา นี่ก็ต้นมะม่วง ต้นไม้ยืนต้นนะครับ ปลูกผสมผสานกันไปนะครับ ไม้ผล ไม้ยืนต้น ตอนนี้ก็กำลังขุดจะวางท่อนะครับ ระบบน้ำ